เปิดให้นี่ โอ้ ยากินนี่ มาเมื่อกี้
ชีวิตคามครับ ชีวิตคาม จะตกหน่อยไม่ตกหน่อย มาจากไหนคะคามคะ มาจากไหนคะคาม เดี๋ยวไปส่งที่ป่าก่อน เอาคามไปส่งก่อน เอาไปอยู่ต้นไหนล่ะ คามจะไปอยู่ต้นไหนคาม อยู่ในกอไผ่ไหม อยู่ในกอไผ่ เอาไปอยู่ในกอไผ่ดีกว่า เออเนี่ย ปกติแมงคามมันจะบ่ค่อยมีช่วงนี้ แต่ไม่รู้มันมาจากไหน มันหลงมาจากไหนไม่รู้ จับซะแน่นเลย เอาไว้ที่ต้นขนุนไหมเนาะ เกาะแน่นเชียว <laughs> เดี๋ยวหาไปวางไว้ต้นไม้ก่อน วางไว้ต้นไม้ก่อน มันเหมือนจะเจ็บที่ปีกหรือเปล่า